ถุงทองเป็นอะไรอะลูกฮะ หนูกวนแม่สามสีทำไม ฮะแม่เขานอนอยู่ หนูกวนเขาทำไมอะลูกฮะ น่าแม่เขาก็เลยตื่นน่ะหนูกวนเขาทำไมอะลูกตัวเองตื่นแล้วก็อย่ากวนคนอื่นสิลูก ถ้าหนูดื้ออีกแม่จะใส่เสื้อให้หนูเลยนะ เอาเสื้อไหม เขาจะกลัวเสื้อมากนะคะเขาจะไม่ชอบเสื้อ <laughs> ถ้าใส่เสื้อให้เขาเขาจะไปไหนไม่เป็นเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าดื้ออีกแม่จะจับใส่เสื้อเลยนะถุงทองนะ เข้าใจไหมครับ ฮะ เนี่ยแม่เขานอนเนี่ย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 เห็นไหมเขาตื่นเลยเห็นไหม ไหนดูสิ ไหนดูถุงทองสิ ไม่ต้องหน้าบูดเลย หน้าบูดอ่าไม่ต้องหน้าบูดเลยถ้าหนูดื้ออีกนะกวนแม่สามสีอีกเนี่ย แม่จะจับหนูใส่เสื้อนะโอเคไหม ฮะ ห้ามกวนแม่อีกนะนี่เนี่ยเนี่ยให้เขานอนเนี่ยให้เขานอน เข้าใจไหมครับ ถุงทองครับ <laughs> หน้าบูดเลยครับ หน้าบูดเลยครับ โดนดุหน้าบูดเลยครับ